สวัสดีค่ะ เพลงขึ้นมาเหมือนจะขึ้นมาเดินแบบนะคะ แต่ต้องมาพูดเรื่องที่มัน เขาเรียกว่าอะไรคะ คนทั่วไปเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวเนี่ยจะมองว่า ทำอะไรอะนะคะ มีสาระจังเลยนะคะนุ้ยอยู่องค์กรที่ชื่อว่า Ashoka นะคะ เป็นองค์กรเป็น non profit อะค่ะที่มีในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย งานหนึ่งที่อโชก้าทำก็คือสนับสนุนคนรุ่นใหม่นะคะให้สร้างความเปลี่ยนแปลง ก็ทำไมอโชก้าถึงทำงานกับคนรุ่นใหม่อโชก้าไม่ใช่องค์กรเดียวมั้งคะที่ทำงานกับคนรุ่นใหม่ ถ้าใครมาเที่ยวงานเนี่ยคงจะเห็นองค์กรมากมายนะคะที่ทำงานกับคนรุ่นใหม่อโชก้าทำงานกับคนรุ่นใหม่ด้วยเพราะว่า core business หรือว่าสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดเนี่ยคือการสนับสนุนคนที่เป็น social entrepreneur หรือว่าผู้ประกอบการสังคม ฟังแล้วยิ่งโหดร้ายเข้าไปอีกว่า คือใครเหรอนะคะนุ้ยก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ดูคนหนึ่ง บาสวีเจนเนี่ยนุ้ยรู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ ตอนบาสอายุ 9 ขวบ บาสเป็นคนเบลเยียมนะคะ ตอน 9 ขวบเนี่ยคุณแม่เนี่ยให้ของขวัญวันเกิดเป็นหนูแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยบาสก็โตมาการเลี้ยงแฮมสเตอร์ เปลี่ยนไปเลี้ยงพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ รักหนูมากนะคะ ประมาณม.ปลายอะค่ะ ตัดสินใจเหมือนเด็กผู้ชายทั่วไป อยากจะไปเรียนทหารนะคะ เข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ไปอยู่ได้ไม่กี่เดือนค่ะ เพิ่งรู้ว่าการเรียนโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยมันหมายถึงต้องออกไปเป็นทหาร ต้องออกไปทำสงคราม เขาเกิดอาการรับไม่ได้ขึ้นมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้สนุกสนาน มันไม่ได้ดูเท่เหมือนในหนัง ก็เลยลาออกมาเรียน Product Design แทนออกแบบผลิตภัณฑ์ ตอนอยู่มหาลัยค่ะ เด็กเด็กยุโรปเด็กอเมริกันเนี่ยเวลาออกค่ายเขาไม่มีบ้านนอกของตัวเองให้ออกนะคะ เขาต้องไปออกค่ายที่แอฟริกา บาสเนี่ยไปแทนซาเนียไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ สมัยมหาวิทยาลัย ไปเห็นว่าแทนซาเนียเนี่ยค่ะมีกับระเบิดเต็มไปหมดเลยจากสงครามกลางเมือง แล้วบาสก็มองไปมองมาแล้วบอกว่าประเทศอย่างแทนซาเนียเนี่ยยากจนก็ยากจน จะแก้ปัญหากับระเบิดยังไงคะ ในเมื่อระหว่างตอนนั้นที่ solution หรือการแก้ปัญหากับระเบิดที่มีอยู่เนี่ยมีสองทาง ทางแรกคือมีคนสวมชุดที่ระเบิดแล้วไม่น่าจะเสียชีวิต แล้วก็เดินด้วยเครื่องตรวจจับโลหะไปเรื่อยๆ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยทำงานได้ประมาณ 20-30 เมตร แทนซาเนียก็รับไม่ไหวหรอกค่ะเพราะว่ามันแพงมาก ในระหว่างนั้น solution ที่ 2 ที่มีเนี่ยค่ะก็คือการ train สุนัขให้ดมหากับระเบิด เดาออกไหมคะว่าสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อ 1 ปี ซึ่งสุนัขเนี่ยสามารถเดินได้วันละ 50 เมตร มีใครเดาออกไหมคะ ปีละ1.5 ล้านค่ะ เพราะว่าคุณน้องสุนัขต้องมาพร้อมกับเทรนเนอร์หนึ่งคน ข้อเสียคือพอคุณน้องสุนัขเกิดวันไหนเป็นหวัดอะค่ะ เหยียบปุ๊บ คุณน้องสุนัขไป คุณเทรนเนอร์ทำงานต่อไม่ได้นะคะ หรือว่าวันไหนคุณสุนัขเกิดเป็นหวัดเสียเอง เดินเหยียบกับระเบิดปุ๊บไปเสียเองเนี่ยเหมือนกันค่ะ คุณที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ยก็จะเสียใจ ทำงานต่อไม่ได้เช่นกัน แล้วด้วยความที่เป็นเด็กมหาลัยคนนึงอะค่ะ ไปเห็นปัญหา เราไปเห็นว่าทางแก้เนี่ย มันไม่ได้อะสำหรับประเทศจนๆแบบนี้ค่ะ แล้วจากการที่รักการเลี้ยงหนูมาตลอดชีวิต เดาออกไหมคะว่าคนอย่างบาสจะนำเสนอการแก้ปัญหาแบบไหน แน่นอนค่ะเดาถูกด้วย เขาเสนอว่าลอง train หนูได้ไหมอะ เดี๋ยวเขาลองให้เองเลยนะคะเขาก็เลยเอาไดนาไมต์อะค่ะ มาลองให้หนูดม ปรากฏว่าหนูมันพอจำได้ค่ะ บาสใช้เวลานานมากกว่าจะไปค้นหาค่ะ ว่าหนูพันธุ์ไหนนะ ที่เป็นพันธุ์ท้องถิ่นทนต่อโรค เลี้ยงง่ายและดมเก่งที่สุด ไปเจอพันธุ์นี้ค่ะ Giant Pouch Rat ทุกวันนี้แทนซาเนียมี solution ก็คือ train น้องหนูให้ดมหากับระเบิด โปรเจกต์ชื่ออโปโปนะคะ จากน้องหมาค่ะ ตัวละ1.5 ล้าน ให้เดาไหมคะว่าน้องหนูตัวหนึ่งที่ทำงานได้มากกว่าน้องหมาวันละ3เท่า ค่าใช้จ่ายตกอยู่ที่เดือนละปีละเท่าไหร่ หลักพันบาทอะค่ะ ฉะนั้นงานที่อโชก้าทำอะค่ะ คือพยายามมองหานวัตกรรมสังคม ที่อยู่ในมือของผู้ประกอบการสังคมต่อดังกล่าวต่อไปนี้เนี่ยค่ะ ซึ่งอโชก้าทำงานมา 30 ปีเนี่ยเพิ่งเจอได้แค่ 3,000 คน นะคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนรุ่นใหม่นะคะ จากการที่อโชก้าสัมภาษณ์คนที่ถ้าเป็นนุ้ยเนี่ยนุ้ยเรียกว่าคนบ้าๆบอๆนุ้ยจะไม่เรียกว่าผู้ประกอบการสังคม เพราะทำแต่ละอย่างเนี่ยไม่น่าเชื่อมากๆ ทุกคนที่เราสัมภาษณ์เนี่ยค่ะเราเจอ pattern หนึ่ง ก็คือว่าสมัยคนพวกเนี้ยที่ทำอะไรบ้าๆบอๆได้ขนาดนี้ตอนเด็กๆอะค่ะเขาเคยเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรเล็กๆ ตอนที่เขาเป็นเด็ก แล้วสิ่งที่ติดกับเขาตั้งแต่ทำโปรเจกต์เนี่ยก็คือว่าเขาคิดเขาเชื่อว่าเขาเปลี่ยนอะไรได้ แล้วพอโตมาเนี่ยไปเห็นปัญหาเขามีความกล้าค่ะมีความเชื่อที่จะเดินออกไปสร้างความเปลี่ยนแปลง นี่คือเหตุผลที่อโชก้าเนี่ยค่ะลุกขึ้นมาทำงานกับคนรุ่นใหม่ นะคะ เชื่อว่าถ้าในประชากรในโลกเนี่ยถ้าเรามีคนรุ่นใหม่นะคะที่เชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนอะไรได้เนี่ยสามารถจัดการปัญหาเล็กๆ ที่มีในชุมชนในโรงเรียนของตัวเองได้เนี่ยปัญหาใหญ่เนี่ยจะมีน้อยลง แล้วอโชก้าทำอะไรล่ะ นะคะ approach ที่เราใช้นะคะทั่วโลกเลย เราไม่ใช้ approach อันบน พวกเราเป็นไหมคะ เราคุยกันเรื่องปัญหาค่ะ อย่างเรา concern ปัญหารถติด เพราะเราเผชิญทุกวันใช่ไหมคะ เริ่มคิดว่ามันติดเพราะอะไร แล้วมาคิดต่อว่า อ๋อ จากสาเหตุรถเยอะ สาเหตุถนนน้อย สาเหตุโน่นนี่เนี่ย ไปที่ถึงการแก้ มีใครคิดจะแก้ไหมคะ ไม่มีใครคิดหรอกค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันเกินตัวเราทำไม่ได้หรอก เพราะเราไม่ใช่นายก เราไม่ใช่ผู้ว่า approach นี้ไม่เหมาะกับคนตัวเล็ก ๆ อย่างเรา และไม่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่เราทำงานด้วยเลย ฉะนั้น approach ที่เราใช้เนี่ยค่ะ เป็นอันล่างค่ะ เป็นอันที่เราถามเด็กว่า อยากเห็นอะไรมันดีขึ้นน่ะ มีความฝันอะไร แล้วถามเขาว่าแล้ววันนี้ค่ะเขาทำอะไรได้ แล้วลงไปทำ อันนี้ค่ะตอนคุยกันเรื่องความฝันความหวังดีๆเนี่ย วิธีของฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า appreciative inquiry มันจะปลุกพลังไม่ทำให้คนอยากทำแล้วออกไปทำอะไรดีๆ แล้วพอไปทำเนี่ยค่ะเขาถึงจะไปเรียนรู้ไปเจอความเป็นจริง ไปปรับเปลี่ยน แล้วก็ค่อยๆเก่งในการแก้ปัญหาสังคมไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตัวอย่าง โปรเจกต์นี้ค่ะมีใครอาจจะตัวเล็กนิดนึงถ้าใครเห็นทางขวามือโปรเจกต์นี้เนี่ยเกี่ยวกับทางขวามือ เดาออกไหมคะว่า <laughs> ทำอะไร น้องนี่เป็นเด็กเรียนอยู่มหิดลอินเตอร์ค่ะพูดภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง อยากทำเรื่องตัวเงินตัวทองค่ะ คือถ้าเป็นหนูอยู่มหาวิทยาลัยแล้วเห็นตัวเงินตัวทองเนี่ยคงจะพยายามหลีกหนีไปให้ไกลแต่น้องรักตัวเงินตัวทองค่ะ ทำโปรเจกต์ดูแลตัวเงินตัวทองค่ะทำแผนที่ GPS ว่ามีตัวเงินตัวทองพบได้มากที่สุดที่ไหนบ้านมันอยู่ไหนทำให้เด็กในมหาวิทยาลัยเนี่ยสังเกตเห็นตัวเงินตัวทองมากขึ้นหลบเลี่ยงไม่ชนมัน เอาอาหารไปให้มันได้มากขึ้นชวนคนอื่นให้มารักตัวเงินตัวทองเหมือนกัน โปรเจกต์อย่างนี้นะคะก็มีนะคะแล้วพอเด็กเนี่ยค่ะมาสนใจตัวเงินตัวทองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเขาว่าทำให้เพื่อนเนี่ยไปสนใจสิ่งอื่นรอบตัวด้วยมีต้นไม้ตรงไหนตรงไหนมีจุดที่มีขยะในมหาวิทยาลัยนะคะฉะนั้นแล้วการที่ทำในสิ่งที่ชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยค่ะมันสามารถไปแตะประเด็นที่เป็นประเด็นใหญ่ได้เสมอ แล้วการคุยสิ่งที่ชอบเพื่อชวนเพื่อนมาสนุกด้วยกันเนี่ยค่ะมันแทบไม่มีใครเสียประโยชน์ไม่มีแรงต้านจากสังคม ฉะนั้นปัจจัยแรกเวลาที่เราทำงานกับน้องๆเนี่ยนอกจาก approach ว่าให้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นแล้วเนี่ยค่ะอันดับแรกเลยเนี่ยอยากให้เขาเลือกทำในสิ่งที่เขาชอบด้วยนะคะเพราะมันจะทำให้เขามีแรง ประเด็นที่2เนี่ยที่เราใช้เนี่ยก็คือว่าทำในสิ่งที่ชอบนะใช่แต่ไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ได้อะค่ะมันต้องทำให้ถูกเรื่องด้วยเข้าใจด้วยว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนะคะแล้วตีให้โดนจุด อันที่3เลยเนี่ยคุณเปลี่ยนไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่สร้างสรรค์นะคะอย่างโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เป็นน้องผู้หญิงกัน 6-7 คนน่ารักมากเป็นเด็กเชียงใหม่นะคะแต่ว่าเป็นเด็กนอกเมืองเขาเป็นเด็กกลุ่มสุดท้ายแล้วที่เล่นดนตรีล้านนาเป็นสล้อซอซึงแล้วเขาคิดว่าเนี่ยอีก6 เดือนเนี่ยเขาจะต้องออกไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยมันคงไม่มีเด็กในหมู่บ้านเล่นอีกแล้วอะค่ะเขาก็เลยรวมตัวกันจะสอนนะคะให้น้องๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเล่นเป็นเขาไปแล้วจะได้มีคนสานไอ้สล้อซอซึงต่อ วิธีที่เขาโปรโมทในหมู่บ้านค่ะ ถ้าพวกพี่จะทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งแล้วพี่จะโปรโมทจะประชาสัมพันธ์พวกพี่ทำยังไงคะ ติดโปสเตอร์โพสต์ Facebook น้องบอกไม่เอามันไม่เท่น้องขี่จักรยานค่ะแล้วไปคุยกับทุกบ้านเลย วันแรกมีคนมาเรียน60 คนตอนแรกจะรับแต่เด็กตัวเล็กๆค่ะมากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อแม่มากันหมดเลยเป็นโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จด้วยเงินที่ทำโปรเจกต์เนี่ยมีแค่ขอค่าน้ำแดงเฮลบูบอยค่ะ ไปเลี้ยงเท่านั้นเองนะคะแล้วสิ้นสุดโครงการ6 เดือนเนี่ยมีเด็กที่เล่นต่อเนื่องเราเล่นเป็นเนี่ยถึง30 คน น้องเขาก็จากบ้านไปอย่างมีความสุข หัวใจสำคัญสิ่งสุดท้ายที่เราย้ำกับน้องๆที่ทำโครงการกับเราอะค่ะก็คือความมีส่วนร่วม อย่างโปรเจกต์นี้ค่ะ ทำเรื่องการลดขยะที่ตลาดพลู ตลาดพลูใช่ไหมใช่ตลาดพลู น้องทำมานานมากค่ะน้องตื่นเช้ามานั่งตุกๆไปแบกเปลือกส้มโอเปลือกสับปะรดกลับบ้านไปสับเองไปทำน้ำ EM ค่ะ อยู่นานมากจนกว่าเขาจะสามารถหาลุงใส่เสื้อสีน้ำเงินเจอที่น้องเขาเรียกว่าหอยหลอดก็คือคนที่จะ ต่อโปรเจกต์กับเขานะคะระหว่างทางเนี่ยถ้าเขาไม่ได้คิดเลยอะค่ะว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยจะมีใครมามีส่วนร่วมบ้างเด็กคนนึงมันไม่สามารถที่จะทำโปรเจกต์ไปได้ตลอดชีวิตนะคะจนเขาหาลุงคนนี้เจอเนี่ยค่ะซึ่งเป็นลุงเข็นขยะ ขนขยะอยู่ในตลาดนะคะเขาชวนคุณลุงมาคุยกันปรากฏว่าคุณลุงเห็นโอกาสว่าเขาสามารถสร้างรายได้เพิ่มจากการเอาขยะเปียกขยะเศษอาหารเนี่ยค่ะไปทำน้ำ EM ทำขาย เขาก็เลยรับช่วงโปรเจกต์ต่อทำให้โปรเจกต์ของตลาดพลูเนี่ยน้องๆเขาเข้าไปทำแค่6เดือนหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคนทำเรื่องการจัดการขยะต่อได้นะคะฉะนั้นก็จะเป็นประเด็นที่4ที่เราเน้นกับการทำโปรเจกต์กับน้องนะคะ เวลาที่เราทำโปรเจกต์กับน้องเนี่ยเรามี support ให้ดังต่อไปนี้ค่ะ แล้วเราต้องทำให้ครบด้วยเราไม่ได้ให้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแรกเลยคือเรามีความเชื่อ และนั่งฟังน้องอะค่ะ มี ในชีวิตนุ้ยที่ทำงานนี้มาประมาณ10ปีเนี่ยนะคะนุ้ยได้ยินหลายครั้งมากที่มีน้องเดินเข้ามาอย่างนุ้ยเคย consult เด็กคนนึงที่เป็นเด็กแอฟริกัน น้องบอกว่ามีเพื่อนเนี่ยหูหนวก ชีวิตเนี่ยโปรเจกต์ที่อยากทำที่สุดคือทำวิทยุให้เพื่อนหูหนวกฟังได้ สำหรับนุ้ยรู้สึกว่าโปรเจกต์แม่งเจ๋งมากอะน้องจะเอาอะไรบอกได้พี่ support ให้แต่ว่าเขาบอกว่าคนที่เขาไปคุยด้วยจริงๆเนี่ยพวกอาจารย์มหาวิทยาลัยเพื่อนๆเขาเนี่ยเขาบอกว่าเพอเจอร์มันยากไปอย่าทำเลย นะคะสำหรับนุ้ยเนี่ยสิ่งแรกที่สำคัญมากกับการทำงานกับคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาประสบการณ์น้อยกว่าเขาสะกดความว่าความจริงไม่เป็นนะคะคือการได้เชื่อในความฝันของเขา แล้วน้องๆที่ทำงานด้วยปีหนึ่งประมาณ30ทีมเนี่ยทำให้พวกเราเซอร์ไพรส์เสมอเพราะเขาสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้เพราะเด็กพวกนี้สะกดความว่าเป็นไปความเป็นจริงไม่เป็นนะคะเขาถึงได้สร้างความเป็นจริงที่ต่างออกมาให้เราดูได้สร้างความเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะมันต้องมีทรัพยากรให้มีที่ให้มาเจอกันมีเงินก้อนเล็กๆก็ย้ำนะคะก้อนเล็กๆให้เยอะก็ไม่ฉลาดเพราะน้องจะเอาเงินซื้อทุกอย่างให้เงินแต่พอดีให้เขาสตาร์ทอัพได้ และก็สิ่งที่ต้องให้อีกเหมือนกันก็คือเครื่องมือในการทำงานจะ run meeting ยังไงนะคะจะจัดงานยังไงจะทำโปรเจกต์อย่างไรรวมถึงความรู้ต่างๆ แล้วก็สิ่งที่น้องๆ feedback มาว่าสำคัญที่สุดในการทำงานของเขาก็คือพี่เลี้ยง พี่ที่ไปนั่งฟังเนี่ยค่ะ นะคะให้คำปรึกษาในการทำโครงการและสุดท้ายก็คือถ้าทำคนเดียวมันเหนื่อยค่ะเพราะว่าสังคมประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้บอกเด็กว่าคุณควรจะออกมาทำโปรเจกต์เพื่อสังคมทุกคนบอกเด็กว่าคุณควรจะเรียนให้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวคุณไฮโซแล้วคุณค่อยมาช่วยคนอื่นฉะนั้นเนี่ยเครือข่ายที่ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่บ้าอยู่คนเดียวเนี่ยจึงสำคัญมากนะคะสุดท้ายแล้ว พวกพี่ๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ อยากเห็นเด็กๆของเราคนรุ่นใหม่ของเราเนี่ยออกมาสร้างสรรค์สังคมไหมคะ ถ้าอยากแล้วนะคะพวกพี่ไม่ต้องมีเงินค่ะ ไม่ต้องมีเวลาไป consult น้องก็ได้ไม่ต้องมีเครื่องมือไม่ต้องมีความรู้ไปให้น้องก็ได้แต่พี่เริ่มที่ตัวพี่เองได้ สาเหตุก็คือว่าถ้าพี่ทำในสิ่งที่พี่เชื่อทำให้ดีที่สุดอะค่ะไอ้ทุกการกระทำของที่พี่ทำเนี่ยมันจะทำให้คนข้างๆพี่อะอยากทำดีด้วยอยากเป็นตัวของตัวเองอยากช่วยเหลือคนอื่นฉะนั้นเนี่ยสำหรับนุ้ยแล้วเนี่ยการที่เราอยากจะสนับสนุนคนรุ่นใหม่ให้เปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ย ทำได้จากเราเองเลยค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น นะคะแล้วถ้าเหลือเวลาค่ะเหลือสตังค์ กรุณามาร่วมกับอโชก้าได้นะคะเรารับทั้งพี่ๆที่มา consult project ให้น้องๆและรับทุกความช่วยเหลือ นะคะสุดท้ายแล้วก็ ถ้าไม่เป็นพวกพี่จะเป็นใครคะและถ้าไม่ใช่ตอนนี้จะเป็นเมื่อไหร่ ถ้ามีอะไรก็เข้าไปที่อโชก้า Facebook ได้วันนี้ขอบคุณมากค่ะ